เผยสถิติปืนผู้พิชิตลอนดอนดาร์บี้สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six พรีเมียร์ลีก ช่วงนี้นะครับก็แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลอาจจะรู้สึกว่าเงียบเหงากันหน่อยแต่ถึงจะเงียบยังไงแต่ก็คงจะหนาวกันน่าดูใช่ไหมล่ะครับผมแล้วก็ฟินฟินกันไปละครับนำจ่าฝูงครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหเข้าสู่เดือนที่สามและก็เท่ากับว่าจะเป็นจ่าฝูงยาวๆไปเลยนะครับนำแมนซิตี้แปดแต้มเข้าสู่เดือนเมษายนและก็ใกล้จะจบฤดูกาลเข้าไปทุกทีแล้วนะครับตอนนี้ครับการแข่งขันเหลืออีกเพียงแค่สิบนัดเท่านั้นครับอาร์เซนอลจะกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ตอนนี้อาร์เซนอลนั้นทิ้งห่างแมนซิตี้ถึงแปดแต้มโอเคแหละครับว่าเตะน้อยกว่าอยู่หนึ่งเกมก็ตามครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยยังมีโอกาสพลาดได้อยู่นะครับผมถึงแม้ว่าแฟนอาร์เซนอลจะไม่อยากให้พลาดก็ตามนะครับซึ่งถ้านับสถิติครับถ้าเป็นเกมทีมเหย้านะครับผมอาร์เซนอลสิบสี่นัดเก็บไปสามสิบห้าคะแนนซิตี้เก็บไปสามสิบสี่คะแนนแต่ซิตี้นั้นเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับถ้านับสถิติทีมเยือนครับอาร์เซนอลเตะสิบสี่นัดเก็บไปสามสิบสี่คะแนนแมนซิตี้เตะเท่ากันสิบสี่นัดแต่ว่าเก็บไปยี่สิบเจ็ดคะแนนเรียกได้ว่าเกมเยือนอาร์เซนอลดูดีมีทรงกว่านะครับผมตอนนี้ครับนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยที่ขึ้นทำเนียบดาวซัลโวนะครับของทีมเนี่ยนั่นคือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะสิบสามประตูครับส่วน top assist ของลีกเนี่ยก็เป็นบูกาโยซาก้าสิบแอสซิสต์นะครับตามหลังเควินเดอบรอยอยู่ที่สองแอสซิสต์นั่นเองครับรวมไปถึงทรอสซานะครับผมก็เพิ่งจะย้ายมาครับแต่ว่าจัดแอสซิสต์กลายเป็นเทพแอสซิสต์ไปแล้วนะครับผมตอนนี้แปดแอสซิสต์ให้กับอาร์เซนอลไปแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากครับตอนนี้อาร์เซนอลดูดีมีทรงสุดๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยผลงานดีและก็โดดเด่นเป็นอย่างมากครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลติดอันดับสองครับทีมที่ยิงตรงกรอบมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกครั้งทีมที่มากที่สุดเนี่ยคือแมนซิตี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับแต่ถ้าพูดถึงสถิติการยิงมากที่สุดนะครับนั่นคืออาร์เซนอลครับสามร้อยเก้าสิบเก้าครั้งยิงมากกว่าซิตี้อยู่สามครั้งณเวลานี้นั่นเองครับถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับแต่ว่าสถิติที่จะพูดถึงในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเรียกว่าตอนนี้ครับสมราคาจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากครับอาร์เซนอลครับปราบอริร่วมเมืองไปแล้วถึงเก้านัดนะครับแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ได้สำเร็จด้วยนะครับผมชนะคริสตัลพาเลซครับไปกลับเลยนะครับเกมแรกชนะ สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดชนะไป สี่หนึ่ง ครับเจอกับฟูลแลมครับไปกลับก็ชนะนะครับเกมแรกชนะ สองหนึ่ง เกมที่สองชนะ สามศูนย์ ครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดชนะไปแล้ว สามศูนย์ ครับเจอกับสเปอร์ครับไปกลับเลยนะครับชนะครับชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะ สองศูนย์ ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์แฮมไป สามหนึ่ง ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลฟอร์มสุดโหดอย่างมากกันเลยทีเดียวต้องยอมรับนะครับว่าสุดๆกันไปมากๆเลยสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ทำให้แฟนๆของอาร์เซนอลเนี่ยรู้สึกฟินสุดๆนะครับชัยชนะที่มากที่สุดครับในเกมพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาลนี้คือการถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็แฟนๆบอลของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเราสุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วก็สถิติผู้ชมที่มากที่สุดนะครับคือเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยคนดูถึง หกหมื่นส สามร้อยยี่สิบห้า คนครับแล้วก็ดาวซัลโวประจำทีมครับมีอยู่สองคนครับยิงเท่ากันที่สิบสามประตูครับนั่นคือบูคาโยซาก้าสิบสามลูกก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่สิบสามลูกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมทีนี้ครับมาดูกันบ้างนะครับผมว่าตอนนี้สถิติของสโมสรเป็นอย่างไรอะไรยังไงกันบ้างครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากสำหรับปืนจากอาร์เซนอลนะตอนนี้ครับเพราะว่าต้องบอกว่ายังไงล่ะการที่แต่ละทีมเนี่ยถ้าแบกการยิงประตูเพียงแค่คนคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่โอเคไงเกิดถ้านักเตะคนนั้นฟอร์มตกฟอร์ม drop ขึ้นมาทีงานงอกครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลไม่ใช่แบบนั้นครับเรียกว่าแบ่งกันยิงกันเยอะแยะเต็มไปหมดนี่คือสิ่งที่ดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ครับมาดูครับว่ามีใครยิงอะไรอย่างไรกันบ้างครับในฤดูกาลนี้ครับซาก้าเก้าสิบสามลูกเท่ากับมาร์ติเนลลี่ที่ได้บอกไปครับโอเดกาสิบลูกครับเอ็นคีเทียเก้าลูกชาก้าหกครับเชียซุสห้าครับปาเตสามนะครับแล้วก็ยังมีแนวรับอย่างซาลิบาก็สามแล้วด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าธรรมดาครับทรอสซานะครับตั้งแต่ย้ายมาทำไปหนึ่งประตูนะครับแต่เรื่องของการแอสซิสต์เนี่ยโอเดกาดก็ขึ้นหิ้งเรื่องของขั้นเทพอยู่แล้วครับต้องบอกว่าโอ้การได้โอเดกาดมานี่คือเทพแห่งการสร้างสรรค์เกมเทพแห่งการแอสซิสต์แล้วก็เทพแห่งการแกะ pressing เรียกว่ากัปตันมาตินคนนี้สุดยอดเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับผมร่วมเล่นกับเหล่าแนวรุกวัยหนุ่มคึกขนองอย่างพวกซาก้านะฮะอย่างเช่นมาร์ติเนลลี่รวมไปถึงพี่ใหญ่อย่างเชซุสที่อายุมากกว่าในกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ครับอาร์เซนอลปราบทีมจากลอนดอนมาแล้วเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าต่อจากนี้อาร์เซนอลสิบเกมสุดท้ายครับพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับแล้วก็เปิดมาครับจะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดจากนั้นเจอกับลิเวอร์พูลครับไปเยือนที่แอนฟิลด์ครับไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็เปิดบ้านเจอกับเซาแธมป์ตันไปเยือนแมนซิตี้ครับนี่ถือว่าสำคัญนะครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีรวมไปถึงบุกไปเยือนนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเจอกับไบรตันบุกไปเยือนฟอเรสต์แล้วก็นัดปิดท้ายครับอาร์เซนอลเจอกับวูฟแฮมตันเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมถ้าเกมนั้นพวกเขาเป็นแชมป์จะฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลนั่นเองนะครับผมแล้วก็สนามเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับจุแฟนบอลได้เยอะอยู่แล้วครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกมสุดท้ายเนี่ยจะมีการฉลองแชมป์นะครับอาร์เซนอลน่าจะเต็มความจุ หกหมื่นเจ็ดร้อยสี่ ที่นั่งเป็นแชมป์ที่พวกเขานั้นรอคอยมาอย่างยาวนานจากการรอมา สิบเก้า ปีต้องชื่นชมว่าในปีนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าและนักเตะภายในทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับคิดเห็นอย่างไรกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้คุณชื่นชอบนักเตะคนไหนแล้วก็คิดว่าอาร์เตต้าทำทีมมาถูกทางแล้วหรือยังคิดว่าจะสานต่อความสำเร็จต่อไปได้ยาวๆเหมือนยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยครับไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันมีลาไปก่อนสวัสดีครับ